เคล็ดไม่ลับ ปลูกกุหลาบให้งามง่ายๆ สไตล์ฟาร์มสุข ปลูกกุหลาบให้สวยไม่จำเป็นต้องยุ่งยากเลยค่ะ แค่เข้าใจธรรมชาติของกุหลาบ เราก็จะรู้ว่าควรดูแลยังไง ให้เขาแข็งแรง บานสวย และอยู่กับเราได้นาน วันนี้ฟาร์มสุขขอแบ่งปันเคล็ดไม่ลับเล็กๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนปลูกกุหลาบได้อย่างมีความสุขทุกฤดูค่ะ ก่อนอื่น เราต้องทำความรู้จักกับนิสัยของกุหลาบให้ดีก่อน จะได้รู้ว่าเขามีนิสัยแบบไหน ชอบหรือไม่ชอบอะไร กุหลาบเป็นพืชที่ต้องการวัสดุปลูกที่เหมาะสมกับเขา วัสดุปลูกควรมีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ซึ่งเป็นช่วงที่รากดูดสารอาหารได้ดีที่สุด เขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ เพราะถ้าวัสดุปลูกอมน้ำมากเกินไป รากจะขาดอากาศหายใจและเน่าได้ง่าย วัสดุปลูกจึงควรระบายน้ำได้ดี กุหลาบยังชอบแสงแดด โดยเฉพาะแดดเช้าที่กำลังดี ให้แสงส่องถึงทั่วทั้งทรงพุ่ม แต่ไม่ควรร้อนจัดเกินไป นอกจากนี้ เขายังชอบการปลูกที่มีระยะห่างพอเหมาะจากต้นอื่นๆ เพื่อให้อากาศถ่ายเท ลมพัดผ่านได้สะดวก ไม่อับไม่ทึบ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความสม่ำเสมอ ทั้งเรื่องน้ำและอาหาร กุหลาบชอบได้รับทีละน้อยแต่บ่อยๆ มากกว่าการให้ครั้งละมากๆ แล้วเว้นนาน และควรให้ครบทั้งทางรากและทางใบ เพื่อให้เขาเติบโตแข็งแรงและออกดอกได้สวย กุหลาบไม่ชอบพื้นที่ที่รกหรืออับทึบ เพราะจะทำให้เกิดการสะสมของโรคและแมลงได้ง่าย จึงควรหมั่นตัดแต่งกิ่ง ใบแห้ง และหญ้ารอบโคนให้โล่งอยู่เสมอ และเพราะกุหลาบเป็นพืชที่แมลงชอบมาก เราจึงควรหมั่นสังเกตอยู่เสมอ เพื่อป้องกันและจัดการก่อนเกิดการระบาด เพราะการป้องกันไว้ย่อมดีกว่าการรักษาทีหลังเสมอ เลี้ยงกุหลาบแบบเข้าใจจะได้สบายใจ ขอแบ่งเป็นช่วงฤดูดังนี้ ช่วงฤดูร้อน กลางวัน อากาศแห้ง และมีอุณหภูมิร้อนจัด สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ องศา กลางคืน สามสิบถึงสามสิบห้า องศา ฤดูนี้เน้นรักษาความชื้นของวัสดุปลูกและอุณหภูมิภายในสวน รดน้ำให้ชุ่มวันละหนึ่งครั้ง ช่วงเช้าก่อน สิบโมงเช้า เติมอาหารหรือปุ๋ยในปริมาณที่พอเหมาะ ทางรากเน้นเป็นรวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางราก ฟาร์มสุขเลสโกร และควรลดปริมาณปุ๋ยเคมีลง ควบคู่กับฉีดพ่นผลิตภัณฑ์อาหารทางใบ ฟาร์มสุขเนเจอร์สแคร์ ที่มีฤทธิ์เย็น ช่วยปรับให้ต้นกุหลาบไม่เครียดเมื่ออยู่ท่ามกลางอากาศที่ร้อน ความร้อนระอุของแสงและอากาศที่อับอ้าว อาจทำให้ต้นกุหลาบเกิดความเครียด ส่งผลทำให้ใบช่วงล่างของทรงพุ่มมีอาการใบเหลืองได้บ้าง ฉะนั้นหากเห็นใบเหลืองที่ไม่ใช่เกิดจากโรคและแมลงรบกวน ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติ ตัดแต่งกิ่ง ไม่ควรตัดกิ่งออกลึกหรือตัดหนักมาก แค่ตัดดอกที่โรย ยอดบอด กิ่งที่ไม่สมบูรณ์หรือเป็นโรคออกก็พอ ช่วงนี้จะพบการรบกวนของแมลง เช่น เพลี้ยไฟ ไรแดงได้มาก ฉะนั้นควรฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ Botanics Anti-Bug ป้องกันไว้สม่ำเสมอ การป้องกันเพลี้ยไฟ ไรแดงที่ทำได้ง่ายๆในทุกๆวัน คือการฉีดน้ำชะล้าง ทั้งบนใบและใต้ใบ เพื่อตัดวงจรการระบาด และยังเป็นการลดความร้อนให้กับอุณหภูมิภายในสวนด้วยค่ะ ควรมีช่วงที่ให้ต้นได้พักกันออกดอก เพราะในฤดูร้อนอาหารที่พืชสร้างขึ้นมาจะถูกใช้เป็นในการหายใจมาก ทำให้พืชมีอาหารเหลือเก็บไปใช้ในการสร้างดอกน้อย และการที่มีอุณหภูมิสูง ยังทำให้กระบวนการต่างๆในพืชเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การสร้างตาดอก การเจริญเป็นดอก การเกิดดอกตูม บาน และโรย ไปจะใช้เวลาสั้น ซึ่งการสร้างดอกในเวลาสั้น และมีปริมาณอาหารสำหรับดอกน้อย เป็นผลทำให้ได้ดอกเล็กไม่สมบูรณ์ ก้านสั้น ดังนั้น การริดดอกออกในช่วงนี้จะไม่ทำให้ต้นโทรมและเป็นผลดีกับต้นมากกว่านั่นเองค่ะ ฤดูฝน ช่วงนี้อุณหภูมิในช่วงกลางคืน จะลดต่ำลงกว่าในฤดูร้อนเล็กน้อย สามสิบถึงสามสิบห้า องศา แต่ในช่วงกลางวันก็ยังมีอากาศร้อนอยู่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศา และมีความชื้นสูงจากฝน ซึ่งอากาศร้อนชื้นแบบนี้ จะเป็นลักษณะอากาศที่เชื้อราชอบและเติบโตได้ดี ดังนั้นการเว้นช่องว่างระหว่างต้น ให้ลมผ่านได้สะดวกจะป้องกันเชื้อราได้ดี เราจะสังเกตเห็นว่าในฤดูฝน ต้นกุหลาบจะแตกกิ่งก้านใหม่ๆเยอะขึ้น ดอกเริ่มสวยขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะได้รับไนโตรเจนและความเย็นจากน้ำฝน ใบล่างๆในทรงพุ่ม อาจจะอับชื้น เหลืองและร่วงบ้าง เนื่องจากเชื้อราและอายุของใบที่สั้นลง ฉะนั้นเราจึงควรเก็บออกจากกระถางหรือแปลงปลูก ตัดแต่งกิ่งก้านรกทึบออกบ้างตามความเหมาะสม และควรฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ Botanic Anti Fungal Disease ป้องกันและกำจัดเชื้อราทางกิ่ง ก้าน ใบ คุมไว้สม่ำเสมอ แมลงศัตรูกุหลาบ เช่น เพลี้ยไฟไรแดง อาจพบได้น้อยลงเพราะความชื้นที่มากขึ้น แต่ก็ยังพบการระบาดได้อยู่ ฉะนั้นยังควรต้องป้องกันไว้สม่ำเสมอเช่นกันค่ะ ฤดูหนาว แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงปลายฝนต้นหนาว ราวๆเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ช่วงนี้อาจจะยังมีตกบ้าง ความชื้นยังสูง อุณหภูมิเริ่มเย็นเล็กน้อย ช่วงกลางคืน สิบห้าถึงยี่สิบ องศา กลางวัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศา ช่วงนี้กุหลาบจะสดชื่นและดูแลง่ายขึ้น เนื่องจากมีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต ฉะนั้น ในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่เราควรทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ ประจำปี หรือขยายขนาดกระถาง ตัดแต่งกิ่ง ปรับเปลี่ยนทรงพุ่มให้สวยงาม โดยตัดแต่งหนักมากกว่าช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา เมื่อต้นฟื้นตัวหลังเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ ให้เติมรวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางราก ฟาร์มสุขเลสโกรทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ควบคู่กับฉีดพ่นผลิตภัณฑ์อาหารพืชทางใบ ฟาร์มสุข Nature's Care สม่ำเสมอทุก เจ็ด วัน และฉีดพ่นผลิตภัณฑ์โบทานิกแอนตี้บัค ป้องกันและกำจัดเชื้อราและแมลงศัตรูกุหลาบ หลังตัดแต่งทันที และสม่ำเสมอทุก สามถึงห้า วัน จนกระทั่งดอกบาน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และสุนทรีในทุกช่วงเวลาของการปลูกกุหลาบนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์วัสดุปลูกและดูแลกุหลาบครบวงจร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบ ปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆ ในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ